รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งมีหน้าที่ผลิตและพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ จึงได้มีโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา หรือ Excellence Center 10 อุตสาหกรรมเป้าหมาย เพื่อขับเคลื่อนให้ประเทศไทยก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลาง สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา เป็นหนึ่งใน Excellence Center ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่มีแผนยกระดับอาหารพื้นถิ่นสงขลาสู่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สอดรับกับนโยบายสงขลาสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก และวันนี้เราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนสาขาวิชาอาหารและโภชนาการของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลากันค่ะ
ตามที่สำนักงาน คณะกรรมการ การอาชีวศึกษาได้กำหนดโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษาหรือ Excellence Center นะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลานะครับได้กำหนดให้ภาควิชาอาหารและโภชนาการนะครับ ซึ่งเป็นภาควิชาที่มีความพร้อม ทางด้านศักยภาพของครูผู้สอน และก็ความสนใจของผู้เรียน ซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะครับทางนี้เนื่องจากจังหวัดสงขลานั้นเป็นจังหวัดท่องเที่ยวและก็แหล่งอาหารเป็นที่ยอมรับนะครับของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับประกอบกับจังหวัดสงขลานะครับได้ดำเนินนโยบายที่จะนำสงขลานั้นสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกนะครับซึ่งวิทยาลัยอาชีวสงขลานะครับตอนนี้เราได้ ยกระดับนำอาหารพื้นถิ่นที่มีอยู่ในจังหวัดสงขลานะครับมาประกอบเป็นอาหารพื้นถิ่นใน2ลักษณะครับลักษณะแรกก็คือ การบริการอาหารแบบตำรับนั่นก็คืออาหารที่เป็นเซตนะครับเสิร์ฟครั้งเดียวและพร้อมรับประทาน 2. นำอาหารนั้นมาเป็นเมนูที่เสิร์ฟลักษณะเป็นอาหารฟิวชั่นหรือ chef's table นะครับซึ่ง ตอนนี้วิทยาลัยเองนั้นนะครับได้จัดตั้งศูนย์สาธิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์และอาหารโภชนาการนะครับอยู่ในวิทยาลัยอาชีวสงขลานะครับบริเวณโรงแรมดาราวิวเพื่อให้นักศึกษานั้นได้ฝึกปฏิบัติและก็ได้นำความรู้ความสามารถนะครับที่ได้จากการเรียนการสอนเนี่ยนำมาจัดทำอาหารแปรรูปอาหารนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารเนี่ยเพื่อจำหน่ายและก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาเองนะครับ ในเรื่องของการเรียนการสอนอีกประการหนึ่งนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาเนี่ยมุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยกับครูเนี่ยครับประยุกต์ใช้องค์ความรู้โดยใช้หลักสเต็มศึกษา และก็หลักของวิทยาศาสตร์นะครับนั่นคือนักศึกษากับครูจะร่วมกันประดิษฐ์คิดค้นนะครับนวัตกรรมโดยเฉพาะนวัตกรรมทางด้านแปรรูปอาหารนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวิทยาลัยได้รับรางวัลทั้งระดับภาคระดับชาติและก็โครงงานวิทยาศาสตร์หลายรางวัลเป็นประจำทุกปีที่สำคัญที่เรากำลังให้นักศึกษานั้นได้คิดค้นก็คือนำวัสดุ พื้นถิ่นมาแปรรูปใหม่เช่นตอนนี้ที่เราทำนะก็เป็น ส้มโออบกรอบรสปลาหมึกคือนำเปลือกส้มโอนะครับซึ่งในจังหวัดสงขลาที่มีมากที่อำเภอควนลังนำมาแปรรูปนะครับเป็นปลาหมึกครับ ทานแล้วเหมือนกับเราทานปลาหมึกอบกรอบแต่จริงๆแล้วก็เป็นเปลือกส้มโอซึ่งจะมีใยอาหารเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับอีกประการหนึ่งที่เราวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็คือทองม้วนนะครับซึ่งเป็นทองม้วนที่ผลิตจากข้าวพื้นถิ่นของจังหวัดสงขลานะครับซึ่งจะมีที่เดียวนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษากับครูได้คิดแล้วก็ตอนนี้เป็นที่สนใจนิยมชมชอบของผู้บริโภคก็คือชาไข่มุกมันม่วงนะครับซึ่งเป็นการนำวัตถุดิบในพื้นถิ่นจังหวัดสงขลาก็คือมันม่วงนะครับหรือมันเทศที่เนื้อสีม่วงนำมาเป็นเม็ดไข่มุกนะครับซึ่งมาใช้ประกอบเป็นชามันม่วงนะครับแล้ว ผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่แผนกภาควิชาอาหารนะครับได้ร่วมกันคิดค้นก็คือนำจำปาดะกอยอกับ ละมุดหรือสวาทางใต้นะครับมาทำเป็นไอศกรีม ที่จะ บริการในรูปแบบของอาหารฟิวชั่นอีกอันหนึ่งครับที่ซึ่งเป็นที่นิยมของ ผู้บริโภคเป็นจำนวนมากครับ